สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ณ ศูนย์เรียนรู้ม่อนปูยารักผึ้งป่า บ้านหัดแฟน ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยา นะครับ บรรยากาศณศูนย์เรียนรู้ของเราวันนี้นะครับ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ มาดูการทำงานของผึ้งของเรานะครับ ทุกรังก็ทำงานขมักเขม้นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะร้อนนะครับ ฝนจะตกฝนจะแล้งนะครับ หรือว่าเกิดภาวะวิกฤตการณ์สถานการณ์โควิดนะครับ พนักงานทุกรังของเราก็ยังทำหน้าที่ของเขาอย่างขมักเขม้นนะครับ โดยที่ไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ ก็คอยนะครับเก็บสะสมอาหารนะครับ ณ ศูนย์เรียนรู้ตอนนี้ของเรามีอยู่เกิน สี่ร้อย รังนะครับ ช่วงนี้ก็ทยอยเก็บผลผลิตน้ำผึ้งป่าเดือนห้าเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ ทุกรังของเรามีผึ้งทั้งทั้งหมดเลยนะครับ รวงไหนน้ำผึ้งนะครับบ่มได้ที่แก่ได้ที่ปริมาณได้ที่เราก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยประสิทธิภาพของรังมาตรฐานฝังฟีโรโมน เอ็ม หนึ่ง นะครับ แล้วก็ฟีโรโมน เอ็ม สอง นะครับ เร่งผึ้งเข้าไวของเรานะครับทำงานเต็มศักยภาพ เนี่ยเราวางรังผึ้ง สองคูณสอง เมตร มีผึ้งเข้าทุกรัง และไม่ใช่รังเดียวนะครับ ทุกวันนี้นะครับ เราสะสมพันธุ์ผึ้งจากในป่าม่อนปูยานะครับ เราทำผึ้งเนี่ยมาเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วนะครับ พันธุ์ผึ้งเนี่ยเขาก็มีการแยกขยายพันธุ์อยู่ตลอดเวลานะครับ ในหนึ่งปีเนี่ยผึ้งจะแยกรังนะครับ สิบถึงสิบสอง รังนะครับ ในช่วงหนึ่งปี ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของผึ้งเราก็นะครับสะสมรังมาตรฐานแบบนี้นะครับ ฝังฟีโรโมนนะครับ วางล่อผึ้งนะครับ แทรกไว้นะครับแทรกไว้ใน แทรกไว้ระหว่างรังที่เขามีมีผึ้งอยู่นะครับ เพราะคอนเซปต์ของม่อนปูยาเราไม่ เราไม่ได้เลี้ยงผึ้ง นะครับ ทุกอย่างให้ผึ้งทำงานแทนเรา นะครับเราไม่ได้ทำเหมือนระบบการเลี้ยงของผึ้งพันธุ์ผึ้งพันธุ์ใช้คำว่าเลี้ยงนะถูกต้องนะครับ แต่ผึ้งป่าไม่ต้องเลี้ยงครับ นะครับคอนเซปต์ของเราคืองานหนักๆให้ผึ้งทำ ส่วนเราก็ใช้ชีวิตตามที่เราอยากพึงพอใจอยากจะใช้ คิดแค่ว่าจะขายน้ำผึ้งยังไงให้ได้เท่านั้นเอง นี่ถ้าเราเห็นนะครับ นะฮะ ที่เราเห็นเขากระพือปีกอยู่ข้างหน้ารังเนี่ยนะครับเขากำลัง เป็นเครื่องปรับอากาศ นะครับ ปรับอุณหภูมิให้ในรังให้ตัวอ่อนของเขา เราก็ช่วยด้วยการเนี่ยนะครับทำร่มเงาให้เขา อยู่สบาย เนี่ยแบบนี้ประชากรหนาแน่นเลยครับมีการ อบไล่ความชื้นของน้ำผึ้งนะครับ เราจะเก็บ เฉพาะน้ำผึ้งที่ บ่มโดยผึ้งป่า ได้ที่แล้วเท่านั้นก็คือ ความชื้นต่ำกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงเดือนเมษายนพฤษภาคมเท่านั้นที่เราเก็บนะครับ ทุกรัง นะครับ ผึ้งหนึ่งรังเหมือน มี บริษัทหนึ่งบริษัท มีพนักงาน สามสี่ หมื่นชีวิต นะครับ ทำงานหนักๆแทนเรา นะครับ เขาบินออกไปหาทำงานเนี่ยนะครับ รวบรวมน้ำผึ้ง จากผืนป่าม่อนปูยา ที่เราเห็นนะครับผืนป่าม่อนปูยา นะครับรัศมี สามถึงห้า กิโลเมตร นะครับผึ้งอยู่จุดนี้ประมาณสี่ร้อยกว่ารังก็จริงนะครับ แต่รัศมีการหากินของเขาเนี่ย ไปได้ไกลนะครับ ก็รวบรวมจาก ดอกไม้ เกสรดอกไม้ นะครับน้ำผึ้งน้ำหวาน จากบักละจากป่าม่อนปูยาซึ่งเป็นป่าเต็งรัง นะครับ มีความหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับได้กลิ่นอายของป่าเต็งรัง ได้ใครได้ชิมแล้วจะรู้นะครับส่วนมากเรา ได้ชิมของเราเนี่ยนะครับ ลูกค้าติดใจทุกคนนะครับเป็นลูกค้าประจำกันตลอด หลายท่านต้องซื้อตุนไว้เป็น หลายๆร้อยขวดนะครับ เพื่อเอาไปฝากครูบาอาจารย์ นะครับเป็นของฝาก นะครับ ได้ดีมากๆนี่เราไม่ได้ ไม่ได้มีแต่เฉพาะที่ทำซุ้มแบบนี้ให้ นะครับ เห็นไหมครับ เฉพาะทำบ้านให้เขาอยู่เนี่ยนะครับระยะห่างสองเมตรสองเมตร นี่ก็หลายร้อยรัง เรามาดูในป่าอีกนะครับ ทุกรังมีผึ้งหมดนะครับ นี่ในป่า ป่านี้เป็นป่าชุมชนของหมู่บ้านหาดแฟนนะครับ เราอยู่ร่วมกับป่า เรา นะครับ เราเนี่ยต้องอาศัย ช่วยอนุรักษ์ป่าไปด้วยนะครับเพราะว่า ต้องดูแลแหล่งอาหารของผึ้ง ยิ่งป่าสมบูรณ์มากเท่าใดเราก็ได้น้ำผึ้งมาก เราก็มีอิสรภาพมาก นะครับ ผึ้งหนึ่งรัง ได้มากกว่าทำนาหนึ่งไร่ทำมันสำปะหลังหนึ่งไร่ ทำการเกษตรทฤษฎีพ่อค้าหนึ่งไร่เหมือนที่บอก นะครับ มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ เป็นของเรา นะครับ ก็มีผึ้งอย่างปีนี้นะครับ เรามีผึ้งนับพันรังที่ทำงานแทนเราอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เก็บตุนผลผลิตน้ำผึ้งไว้ทั้งปีนะครับ ตุนไว้จำหน่ายให้กับ ลูกค้าของเรา นะครับ โดยการรับประกันความพอใจน้ำผึ้งป่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของเราเนี่ยไม่ใช่ผึ้งโพรง อ่า ไม่ใช่ผึ้งโพรงที่อยู่ในสวน ลำไยหรือสวนยางพารา หรือหรือใน ใน พืชเดี่ยวๆเหมือนกับที่เขาเก็บกันทั่วไป ของเราผึ้งป่าก็อยู่ในป่า นะครับ เป็นดอกไม้ป่าเท่านั้น แล้วก็จากสายพันธุ์ผึ้งป่าเท่านั้น เก็บเกี่ยวในช่วงเวลาที่ นะครับ มีผลผลิตคุณภาพสูงสุดเท่านั้น นะครับ เราไม่เก็บน้ำผึ้ง ความชื้นต่ำหรือ นะครับไม่เข้มข้น มีความเข้มข้นน้อย หรือ ในช่วงฤดูที่ไม่ไม่เหมาะสมครับฤดูอื่นไม่เราไม่เก็บผลผลิตนะครับ เราจะปล่อยให้ ให้ผึ้งเขาได้แพร่พันธุ์ ฤดูอื่นเนี่ยเราจะปล่อยให้ผึ้งกินน้ำหวานเต็มที่ นะครับ แล้วก็ มีการขยายประชากรแยกรังออกไป นะครับ แล้วเราก็จะรวบรวมพันธุ์ผึ้ง ด้วยการนะครับ ใช้รังรังมาตรฐานฝังฟีโรโมน เอ็ม หนึ่ง ของเรา แทรกไว้ระหว่าง ระหว่างผึ้งที่มี ตัวอยู่นะครับ เวลาเขาแยกรังเนี่ย นะครับเขาก็จะหารังอยู่ใกล้ๆถ้าอาหารสมบูรณ์ นะครับเพราะนั้นเนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องดูแลป่าไปด้วย นะครับเพราะป่าเป็น เป็นที่มาของแหล่งอาหาร ถ้าไม่มีป่าที่สมบูรณ์ไม่มีอาหารสมบูรณ์นะครับ เราจะทำรังดีขนาดไหนเขาก็ไม่อยู่ครับ แต่ของเราทำไมทำไมถึงอยู่ นะครับ ของเราก็ดูแล นี่นะครับช่วงร้อนๆเขาก็จะออกมาระบายอากาศแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ในป่าเลยครับ ป่าชุมชนครับ เราดูแลป่าแถวนี้ ไม่ให้มีใครมาตัดต้นไม้ไม่ให้มีใครทำลายธรรมชาตินะครับ เนี่ยเด็กๆก็ ตอนนี้กำลังทำบ่อ นะครับ บ่อนี้กำลังเพาะ เพาะเลี้ยงสายพันธุ์อึ่งอ่างชนิดหนึ่งเรียกว่าอึ่งเผานะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ม่อนปูยาอยู่ เด็กก็ฉวยโอกาสมาเล่นน้ำซะก่อนนะครับ หลายรังเราก็แทรกไว้นะครับ รังนี้ก็เพิ่งมาอยู่ใหม่ๆเลยครับ เพราะนั้น การทำผึ้งป่าเนี่ยเราทำได้ทั้งปีนะครับ อาจจะมีช่วงเวลาที่เขาเข้ามากๆในช่วงเดือนกุมภาเดือนมกรา แต่ว่าถ้าเราทำผึ้งป่าเป็นอาชีพเนี่ยเรามีเวลาถึง แปดเดือนนะครับในหนึ่งปี เพื่อที่จะรวบรวมพันธุ์ผึ้งนะครับให้ได้มากพอเป็นร้อยๆรังพันๆรังก็ได้ นะครับถ้าเข้าใจธรรมชาติของผึ้ง นะครับทั้งที่เราล่อเอาจากป่าธรรมชาติและเราขยายพันธุ์นะครับ ด้วยตนเองนะครับโดยการที่ แทรกแซงโดยมนุษย์นี่น้อยที่สุดนะครับซึ่งกระบวนการเหล่านี้นะครับเราจะมี อบรมสอนให้กับสมาชิกของเรานะครับ ก็ ครั้งต่อไปเนี่ยครั้งที่ยี่สิบห้านะครับก็จะน่าจะหลังเคอร์ฟิวประมาณวันกลางเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ เสาร์อาทิตย์กลางเดือนมิถุนายน นะครับใครสนใจก็สามารถเข้ามา ดูงานนะครับศึกษาดูงานนะครับในคอร์สอบรมของเราได้ สอนให้ทั้งหมดนะครับไม่มีกั๊กครับ เนี่ยแทรกรังเปล่าไว้นะครับ ทำไมเราถึงต้อง ใช้หลังคามุงให้แบบนี้ เพราะว่า อุณหภูมิช่วงนี้มันร้อนร้อนมากนะครับ แล้วป่าเต็งรังเนี่ยเขาจะผลัดใบ อืมรังนี้เพิ่งเพิ่งมาสำรวจครับนี่ลักษณะของผึ้งที่ กำลังตามฟีโรโมนเข้ามาสำรวจรัง นะครับ ผึ้งแบบนี้เนี่ยเขา เขาจะกำลังจะแยกจากรังใดรังหนึ่งนะครับ ในศูนย์ผึ้งของเรานี่แหละ เห็นไหมครับ เขาก็หารังอยู่ใกล้ๆครับถ้าอาหารสมบูรณ์ ถ้าในพื้นที่เราไม่มีการใช้สารเคมี นะครับ เขาอยู่สบายตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละครับเราก็แค่ช่วยดูแลป้องกันศัตรูให้นะครับเนี่ยเห็นไหมผ้าชุบน้ำมันเครื่องนะครับป้องกันมดขึ้น ทำหลังคาให้อยู่แบบ เหมือนติดแอร์เลยนะครับ ร่มรื่นเย็นสบายถึงแม้อุณหภูมิจะสูง ถ้าตรวจแบบนี้นะครับเขาตามฟีโรโมน เอ็ม หนึ่ง มา บวกกับ นะครับ ในกล่องมาตรฐานหรือว่ารังมาตรฐานของเราเนี่ยฝังฟีโรโมน เอ็ม หนึ่ง ไว้นะครับ แล้วพ่นกระตุ้นด้วยฟีโรโมน เอ็ม สอง นะครับ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยคือเวลาผึ้งมาตรวจเจอเนี่ยอยู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็ม หนึ่ง เป็นเป็นฟีโรโมนที่กลิ่นสะอาดนะครับไม่มีศัตรูผึ้ง แฝงเข้ามาในรังเพราะเราผสมสมุนไพร ป้องกันศัตรูผึ้งเช่นหนอนแวกนะครับ สารขับไล่จิ้งจกนะครับสารขับไล่ มดนะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรธรรมชาติทั้งหมด นะครับเวลาผึ้งมา มาตรวจเจอเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ตรงฟีโรโมน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยนะครับ แล้วก็เราใช้ เอ็ม สอง เอ็ม สอง คือฟีโรโมนที่สกัดจาก นางพญาผึ้งป่าโดยตรงนะครับที่ถูกกระตุ้นให้ ปล่อยฟีโรโมนผึ้งป่านางพญาผึ้งป่าอพยพออกมา แล้วแล้วเราดักเอาฟีโรโมนเฉพาะกลิ่นเนี้ยออกมา ในขณะที่นางพญายังมีชีวิตอยู่นะครับไม่ได้ฆ่านางพญาใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่หลอกให้นางพญาเขา ปล่อยกลิ่นแล้วดักกลิ่น นะครับด้วยวัสดุดูดซับพิเศษนะครับ แล้วเอาไปทำ เมื่อเราได้ได้ฟีโรโมนเข้มข้นเราถึงเอาไปทำละลายในห้องแลบเป็นหัวเชื้อเข้มข้นออกมา มีหนึ่งเดียวในประเทศเท่านั้นนะครับที่ทำได้ นะครับหลายคนว่าโอ้อาจารย์สยามโม้หรือเปล่าไม่ได้โม้หรอกครับ บทพิสูจน์ก็คือเราสามารถ ดึงดูดผึ้งมา ทำเป็นอาชีพอย่างเดียวเลยเป็นพันๆลังเฉพาะใน อของม่อนปูยารักผึ้งป่านะครับ แล้วก็เราได้เผยแพร่ องค์ความรู้เหล่านี้นะครับให้กับ เกษตรกรผู้ที่สนใจ นะครับ ในการพึ่งทำผึ้งป่าเป็นอาชีพ ตอนนี้เราอบรมไป ยี่สิบสี่ รุ่นแล้วนะครับ มากกว่าพันคนทั่วประเทศ เราจะเห็นตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับใน YouTube ใน หลายๆค่ายที่มีการ นะครับ ใช้รังมาตรฐานแบบนี้แล้วก็มีการ ใช้ฟีโรโมนนะครับ หลายๆเจ้านะครับก็ มีต้นแบบมาจากเราทั้งสิ้น นะครับ เมื่อก่อนไม่มีไม่มีใครรู้ไม่รู้ ก่อนนี้นะครับไม่มีใครรู้จัก คำว่าฟีโรโมนล่อผึ้ง นักนักวิชาการออกมา ต่อต้าน เป็นไปไม่ได้ นะครับ ไม่เชื่อว่า เราจะ ผลิตกลิ่นล่อผึ้งได้ ล่อผึ้งป่า มาอยู่กับเราเป็นร้อยรังรังพันพันรังได้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราไม่ได้อ้างอิงหลักวิชาการของใครมาทั้งสิ้นนะครับ เราไม่ได้ บอกให้ ให้ทุกๆคนมาเชื่อเรา แต่สิ่งที่เราทำอยู่ ซึ่ง เป็นบทพิสูจน์ด้วยตัวของของมันเองก็คือ ทุกวันนี้ผมมีอาชีพอย่างเดียวคือ ทำผึ้งป่าเป็นอาชีพ ถ้าผมทำไม่ได้จริงนะครับ ก็คงจะ อยู่ไม่ได้ ในภาวะแบบนี้ นะครับ ก็อยากจะเผยแพร่นะครับ องค์ความรู้เหล่านี้ให้กับ คนที่ตั้งใจและสนใจ อยากจะ มาเรียนรู้ วิถีแห่งผึ้งป่า วิถีแห่งอิสรภาพ ความพอเพียงที่ไม่เพียงพอ นะครับ ก็คือ ปล่อยให้ธรรมชาติทำงานนะครับ ธรรมชาติสร้างทุกอย่างไว้ให้ให้เราหมดแล้ว เพียงแต่เรามาเรียนรู้นะครับ กฎเกณฑ์เงื่อนไข ของธรรมชาติ แล้วก็ หยิบฉวยโอกาสที่ธรรมชาติหยิบยื่นให้ ใช้วิถีชีวิต ด้วยความอิสรภาพและก็เพียงพอ โดยไม่ต้อง เบียดเบียนธรรมชาติหรือเบียดเบียนผู้อื่น นะครับ แข็งแกร่งพึ่งตนเองได้ ไม่ว่าจะเจอภาวะวิกฤตการณ์ใดๆนะครับ เราก็ สามารถยืนหยัดอยู่ อยู่ได้โดยที่ไม่ ไม่เดือดร้อน นะครับ ก็ น้ำผึ้งป่าไม่ต้องขายครับน้ำผึ้งขาป่าขายตัวเองอยู่แล้ว ผลิตเท่าไหร่ถึงจะพอครับ นะครับกินหมดต้องซื้อใหม่ นะครับ แต่สิ่งที่เราต้องขายให้ได้ก็คือขายความ ความเชื่อมั่น ขายความเชื่อถือนะครับ ขายความ ไว้เนื้อเชื่อใจ ที่เขาซื้อน้ำผึ้งจากเราไปแล้วเนี่ย นะครับ ได้รับของแท้ของดีจากธรรมชาติจากป่าจริง